ปีนี้นะคะทุเรียนเยอะมากเลยอ่ะที่สวนผึ้งไทยประจันนะแต่นอกเหนือจากทุเรียนแล้วถ้าคุณอยากจะทานรสชาติผลไม้อื่นๆก็แนะนำให้เป็นเป็นผลไม้ทางเลือกค่ะเป็นสับปะรดเบื่อทุเรียนหันมากินสับปะรดบ้างปลูกที่ไหนคะ
ครับ ครับ ปลูกที่อำเภอบ้านคาครับ
ปลูกที่อำเภอบ้านคานะ
ครับ
เอ่ออาณาเขตที่ปลูกอ่ะมันเยอะขนาดไหน
อ่าอาณาเขตที่ปลูกก็ ทั้งอำเภอครับเป็นพื้นที่
ทั้งอำเภอเลยเนอะ
ครับพื้นที่มันเหมาะสำหรับปลูกสับปะรดครับเพราะว่า
แต่ จ้ะ
อ่าดินตรงนั้นจะเหมาะสมสำหรับการปลูกสับปะรด
โอเคแล้ว
ซึ่งจะได้รสชาติอ่า ไม่หวานจัดไม่กัดลิ้นครับ
จ้ะ จริงๆแล้วคนชอบบอกว่าสับปะรดสวนผึ้ง
ครับ
แต่ป้าเนี่ยเป็นคนพื้นที่ป้าก็จะบอกว่าสับปะรดเนี่ยปลูกที่บ้านคานะ
ครับ ครับคือตะคือแต่ก่อนนะครับอำเภอบ้านคาก็คือรวมกับสวนผึ้ง
ใช่
พอมาต่อมาก็คือแยกอำเภอมาแต่พื้นที่ก็ปลูกก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ
แยก จ้ะ จ้ะ
รสชาติก็คือใกล้เคียงกัน
จ้ะ
ครับ
แล้วคุณปลูกกี่ไร่อ่ะ
ผมในในในส่วนตัวของผมปลูกประมาณแปดไร่ครับแต่แต่เราก็มีกลุ่มเพราะว่ากลุ่มของผมเนี่ยเป็นกลุ่มแปลงใหญ่บ้านบึงซึ่งพื้นที่ก็เยอะอยู่ครับที่ปลูก
แปดไร่ จ้ะ
เราก็จะอาศัยบนๆเอามาจำหน่ายออกออกมาจำหน่ายครับ
จ้ะ ค่ะ ทีนี้สับปะรดเนี่ยเริ่มที่ปลูกเนี่ยใช้เวลากี่เดือนมันจึงจะเป็นหัวให้เรากินได้อ่ะ
ประมาณหนึ่งปีครับ
มันยากไหม
ยากครับมันก็มีหลายขั้นตอนในการปลูกนะครับ
อ่ะเหรออ่ะลองบอกคร่าวๆ
คร่าวๆก็คือหลังจากอ่าเราเราไถเสร็จแล้วเราก็จะลงลงหน่อพันธุ์นะครับลงหน่อพันธุ์เสร็จแล้ว
คือหน่อพันธุ์มันตรงนี้ป่ะหัวนี่เหรอ
อ่า หน่อพันธุ์ตรงนี้เป็นจุกครับ
อ้าวแล้วหน่อพันธุ์มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
หน่อพันธุ์มันจะอยู่ที่ต้น
อ๋อเหรอเหรอ
อยู่ที่ต้นซึ่งซึ่งหลังจากที่เราหักออกมาแล้วเนี่ย
อ่า จ้ะ
มันจะแตกหน่อออกมา
จ้ะ
พอแตกหน่อมาปุ๊บมันก็จะอ่าเป็นเป็นหน่อเราก็จะนำหน่อตรงนั้นไปปลูกได้
จ้ะเออ
ตอนนี้เป็นจุกจุกก็ปลูกได้นะครับจุกแบบนี้ก็ปลูกได้
และ จุกก็ปลูกได้ป้าเคยปลูกในกระถาง
ครับ
Amazing ดีเหมือนกัน
Amazing ครับ Amazing
อ่าทีนี้ปลูกทั้งหมดกี่เดือนมันจึงจะเก็บเกี่ยวกินได้อ่ะ
อ่าหลังจากที่เราบังคับให้ออกแล้วเนี่ยประมาณห้าเดือน
ถ้าสมมุติว่าเขาสนใจจะไปดูสวนคุณอ่ะ ไปดูได้ที่
ครับได้ ยินดีครับที่อำเภอบ้านคาครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรก็จะมีสองเบอร์นะครับศูนย์ แปด สอง เก้า สอง แปด เก้า แปด เจ็ด สี่กับอีกเบอร์หนึ่งก็คือศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่งครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะคุณชื่อ
ผมชื่อสมศักดิ์สุขก้อนครับ
และถ้าไปแถวนั้นอ่ะเขาจะเรียกคุณว่าลุงสมศักดิ์หรือพี่สมศักดิ์หรืออะไรหรือพี่ศักดิ์
อ่าผมก็ถ้าบอกอ่าผมเป็นสารวัตรกำนันอยู่ที่นั่นด้วยก็คือสารวัตรออสเขาจะรู้จัก
โอเค จ้ะ ถ้าเข้าไปที่บ้านคาตรงไหนคุณบอกพิกัดหน่อยเซ
รู้จัก อ่าพิกัดก็คือตำบลบ้านบึงครับตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคา
มันไกลจากบ้านคาไปเยอะไหมอ่ะ
ไกลจากบ้านคาประมาณสิบห้ากิโล
อ๋อเหรอเหรอจ้ะแล้วตอนนี้ขายกิโลเท่าไหร่
อ่าตอนนี้
เอาเนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่งโลละสี่สิบบาท
โลละสี่สิบบาทนี่ลูกนี่กี่กิโลเนี่ย
ครับผม ลูกนี้ก็ประมาณโล โลกว่าๆนิดนึงประมาณโลกว่าๆนิดนึง
โลกว่านิดนึงนะแล้วมันจะมีอีกนานเท่าไหร่
อ่ามีมีตลอดทั้งปีครับสับปะรด
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับเราเราสามารถจะออกทั้งปี
จริงอ่ะ
แต่ที่พิเศษก็คือมีพันธุ์นี้อีกหนึ่งพันธุ์ที่ผมมี
ชื่อ
พันธุ์ เอ็ม ดี ทู หรือหอมสุวรรณ
เอ็มดี ทู
พันธุ์นี้ยังไม่แพร่หลายครับแต่แต่ปลูกในพื้นที่บ้านคามเหมือนกัน
เอาเหรอ เอาเหรอจ๊ะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป